ก็เรื่องของโควิด -19 นะครับก็ส่งผลให้มีการเด้ง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายด้วยกันนะครับจากพิษของบ่อนการพนันในทุกรูปแบบล่าสุดเนี่ยในอำเภอป่าโมกนะครับก็เซ่นพิษบ่อนไก่ที่แพร่เชื้อโควิด
หลายฝ่ายเลยค่ะ
-19 ท่ามกลางความไม่พอใจของกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีรายงานการยกย้ายข้าราชการระดับนายอำเภอ2รายนะครับหนึ่งในรายชื่อก็มีนางสาวเบญจวรรณฟักแก้วนายอำเภอป่าโมกที่ถูกย้ายไปช่วยราชการที่วิทยาลัยการปกครองจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงทั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องจากพื้นที่อำเภอป่าโมกมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 มาจากสนามไก่ชนพื้นเมืองอินเตอร์ รวมไปถึงบ่อนไก่ในพื้นที่อำเภอเมืองอ่างทอง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทองนะครับก็ได้เปิดเผยถึงไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อบางส่วนที่สอบสวนเสร็จสิ้นแล้วก็ขอให้ชาวอ่างทองที่ใกล้เคียงเส้นทางต่างๆจากไทม์ไลน์เนี่ยให้ขอเข้ารับการตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับส่วนด้านของนายประทีปแก้วมณีรองประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอป่าโมกวันนี้ก็ไม่ได้มีชุมนุมแต่อย่างใดนะครับแต่ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านมาขอความเป็นธรรมให้กับทางนายอำเภอป่าโมกหลังจากมีคำสั่งออกมาอย่างเร่งด่วนแล้วก็วันนี้ก็ทำหนังสือถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเพื่อให้ท่านเนี่ยส่งหนังสือต่อไปยังกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอความเป็นธรรม หลังจากมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับในพื้นที่อ่างทองถึง 74 รายจากสาเหตุที่ชายชาวพม่าได้ไปรับเชื้อมาจากตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครก่อนที่จะไปเล่นพนันตีไก่ที่สนามชนไก่ทั้งสองแห่งของจังหวัดอ่างทองกระทั่งเชื้อแพร่กระจายไปสู่คนที่มาเล่น ในบ่อนพนันไก่ ในสนามนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองก็สั่งการให้ชุดตรวจเนี่ยติดตามสถานการณ์แล้วก็ลงพื้นที่ฟาร์มไก่ไข่เพชรรัฐฟาร์มตำบลคลองขนากอำเภอวิเศษชัยชาญแล้วก็เข้าตรวจสอบบุคคลต่างด้าวชาวพม่าชาวกัมพูชาที่มาเป็นลูกจ้างในฟาร์มด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในไทม์ไลน์ของการเดินทางของผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังให้สาธารณสุขเนี่ยทำการตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวดด้วย